โย่สวัสดีค่ะทุกคน
Hello
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Lucky Tree
เราไม่ได้ถ่ายมุมนี้ตั้งนานแล้ว
ใช
ก่ลับมาถ่ายบ้างนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศ วันนี้เรากลับมาทำซีรีส์ที่หลายคนน่าจะคิดถึงกัน เป็นซีรีส์ที่เราทำไปแล้วประมาณร่วม สามสี่ คลิปได้ป่าวะหรอก
เออเกิน
<laughs> นั่นคือซีรีส์
Waffle
อีกครั้งนะคะ
Waffle
จ้า คือเราทำวาฟเฟิลของหวานไปแล้วของคาวไปแล้ว
อืม
ของเหลืองก็ทำไปแล้วใช่ไหมแต่ตอนนี้มันมีเมนูใหม่ๆมากมายเลยที่เป็นเมนูกระแสที่เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่ๆแล้วเราอยากลองเอาเขามาทำวาฟเฟิลดูเหรอ
ฮะ
อืมมันน่าจะอร่อยนะ
โอ้บางอันก็อาจจะทำสำเร็จนะครับ บางอันก็น่าจะ
เละ
ก็ไปดูกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้างวันนี้
<laughs> มาทดลองทำไปครั้งแรกพร้อมๆกันนี่แหละ
ไปเลย
อร่อยก็อร่อยพังก็พัง
แล้วใครล้าง
<laughs> ช่วยกันล้างก็ได้อะ
ไป
คือจากประสบการณ์ที่เราทำมาหลายๆครั้งแล้วเรารู้สึกว่ามันควรมีตัวช่วยเพื่อให้มันไม่ติดนิดนึงวันนี้เราเลยมีน้องสเปรย์น้ำมัน
ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะครับ
ใช่เอาไปสเปรย์เขานิดนึงช่วยเขาหน่อยมามาดูอันแรกดีกว่าเป็นเมนูที่เชื่อว่าหลายๆคนคุ้นเคยและโตมากับมันนั่นก็คือจิจูน
อืม เฮ้ย
ยูโรคัสตาร์ดเค้ก
อันนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์ให้นะทุกคน
ไม่ได้สปอน
อ่า
เราแค่เดินหาขนมแล้วเราก็ไปเจอเราคิดถึงเขามาก
อ๋อ
เป็นขนมที่เมื่อก่อนเวลาดูการ์ตูนอะช่องเก้าการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยโฆษณาบ่อยมาก
ครับ ใช่บ่อยมากเป็นขนมที่เมื่อคุณแกะออกมาแล้วเนี่ยคุณจะต้องฉีกซองนะครับ เป็นขนมที่พอคุณแกะออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีบางส่วนของขนมเนี่ยติดอยู่ในซองนะครับไม่เชื่อลองแกะเลย
ถ้าเกิดแกะแล้วไม่หลุดไม่มีอะไรติดซองเนี่ยจะแบบ miracle มาก
อ่ะลองดู
ยังไงน้องขนมปังเขาก็จะไปปั๊มอยู่ที่ ซองส่วนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นไหมเอ้ยอันนี้ถือว่าน้อยนะ
นี่เป็นขนมยูโรอันแรกเราจะลองชิ้นเดียวอย่างนี้แล้วกันเนาะเออลืมทาน้ำมันลืมทาน้ำมัน
อันแรก อืม อ่าเดี๋ยวนี่วิธีการนะครับก็คือเราสเปรย์
สเปรย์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  บุญไป
เออ
นี่เนี่ย
อ่าอ่ะเราจะใส่สองหลุมนะทุกคน
นี่ไงถลอกจนได้หัวเหม่งถลอก
แล้วเราจะต้องทำยังไงที่ติดนี้ปล่อยเขาไว้ไหม
เลียรอแหละแค่
อ่ะอ่ะวาง
กดแล้วนะคะไส้จะแตกไหมลาลากอย
อ่า
อ่ะลืมเปิดฟ้ากันแล้วโอ้ลืมเปิดฟ้าทุกคนเห็นควันปะเห็นควันปะ
หอมมากเลยอ่ะเช้ง
ขอแอบดูนิดนึงก่อนละกันโอ้โห
อุ้ยอุ้ย
อีกนิดนึงจะไหม้แล้วดีนะกูแกะก่อน
สีกำลังดี
เฮ้ยน่าแต่น่ารักอ่ะล็อกแงะสินี่เป็นยังไงอุ้ยมีความติดนิดนึง
แงะแงะ อ๋อข้างล่างเป็นไส้ไง
ไม่ปะวะโอ้โหเกือบแล้วอันนั้นเกียมเชียว
เฮ้ยแต่ก็ดูดีอยู่
นี่เอาต้นฉบับไปวางไว้ให้ดูข้างๆด้วยนี่น้องคนนี้เขากลายเป็นแบบนั้นไปแล้ว
อืม โอ้ยอันแรกก็ถือว่ารอดนะทุกคน
ดูด
ดูดีอ่าแล้วก็เอิ่ม
ี เอ่อ ขออนุญาตทำความสะอาดปิดปลั๊กก่อนนะคะ
เอิ่มอ่าจากประสบการณ์เนี่ยถ้าเกิดว่าจะกินให้อร่อยที่สุดเนี่ยต้องกินเลยนะไม่งั้นมันจะหายร้อนนะครับ
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็จะชิมน้องเขาเลยดีกว่า
โห
หอมมาก
โอ้สุดยอดหอมนี่คือขนมแค่ห่อละห้าบาทเองนะทุกคนห่อละ
ใช่
ห้าบาทอยู่ปะวะ
เอ๊ะจำไม่ได้เมื่อก่อนมันห้าบาทอะตอนนี้ยังห้าบาทปะ
มันมันถูกมากอะแต่ว่าตอนนี้กลิ่นมันแบบเหมือนขนมที่แบบราคาแพงมาก
เออหอมมาก
บริให้ดูดีกว่าบริ
บรี
บริโอ้ย
อุ้ย feel เหมือนแบบขนมปังไส้คงไส้ครีมงี้
อ่าถึงแม้
ไหนบีอันนั้นด้วยบีอันนั้นด้วย
ถึงแม้ว่าครีมอาจจะ
แห้งไปแล้วนะคะ
น้อยไปนิดนึงนะครับคือ
นี่เฮ้ยก็มีครีมอยู่ ทำไมมันกระจัดกระจายอย่างนั้น
นั่นสิ
อ่ะชิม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 
ชิมนะชิมชิมต้องกัด
งาม มันเป็นยังไงมันกรอบไหม
มันดีกว่าเราแกะมากินจากซองเยอะมากอะเช้งมันอร่อยมาก
นั่นชิมสิเอาอืมเอ้ย
ฟินเลย
นี่ไอ้เนี่ย
อิสฟินเลย
โอ้ยอธิบายไงดีไอ้ไม้ไม้อะที่ปกติเราเราไปสวนสนุกอะมันจะเป็นไม้ไม้วาฟเฟิลไส้กรอบไส้ครีมอะไรอย่างนั้นน่ะ
อร่อย เรียกว่าอะไรวะ
ไม่รู้เรียกว่าอะไรวะเดี๋ยวหาภาพไปดูเหมือนมากเฮ้ยอร่อย
อร่อยเลยทุกคน
อุ้ยเอาไปทำอย่างนี้อร่อยร้อนๆ
อันนี้ very good มากแนะนำให้ไปลองนะครับดี
แต่แต่เร็วกว่านี้นิดนึงพอดีมันมันไหม้
อ่าอันนี้มันเกรียมไปหน่อย
อันต่อไปเป็นขนมที่ทุกคนก็คุ้นเคยอีกเหมือนกันปิ้งปุ้งนี่
ขนมที่เมื่อหลายปีที่แล้วทุกคนเขย่านะครับเขย่าจนมันเป็นลูกกลมๆนะครับ
ใช่คราวนี้เราไม่เขย่าเราจะเอาน้องมาบี้แบนบวกกับไหนๆมันมีสองหลุมเราจะทำสองอันพร้อมกันเลย
อ๋อ
อันข้างๆเพื่อนบ้านเขาเป็นขนมสุดฮิตที่ดังทั่วโลกค่ะโอโลอีนั่นเอง
ครับ
เราจะทำเขาพร้อมกันเลยเพื่อประหยัดเวลานะคะนี่
หมีเจ้าจงไปเป็นวาฟเฟิลซะ
พูดตรงๆนะทุกคนทดลองไปพร้อมกันเราก็ไม่รู้ว่าน้องเขาจะรอดหรือน้องเขาจะเละนะโอเคไหม
ใช่
ขอเวลาเรียงหมีประมาณชาติหนึ่งนี่เราได้จัดเรียงไปแล้วน้องหมีโคอาลามาร์ทกับพี่โอริโอ
อ่าแล้วเราจะงับเขาทั้งอย่างนี้เลยเหรอ
เอ่อพูดเลยว่าไม่รู้เหมือนกันลองดูก่อนเราก็ไม่รู้ว่างับเข้าไปแล้วมันจะงับได้ไหมลองดูไปพร้อมกันแล้วกันนะคะทุกคน ลองดูไปพร้อมกันแล้วกันนะลิ้นก็พันไปหมดแล้วเอาแล้วนะลองดูซิจะได้ไหม ออกแรงนิดนึงนะ
อุ้ยเครื่องจะหักไหม
น้องหมีอะแตก
หมีแตกนะครับแต่ว่า
แต่โอริโอเนี่ยสงสัยเราต้องช่วยกระเทาะโอริโอเขานิดนึง
ไม่งั้นมันไม่สามารถงับเครื่องทำวาฟเฟิลได้นะครับ
แล้วกลัวสิ่งนี้จะพินาศซะก่อนนะคะ
ใช่
เราได้ทำการสับเป็นโอริโอบะช่อกับหมีบะช่อเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาลองติดใหม่เฮ้ยชุบชุบ โอ้โหเสียงอือหือติดได้แล้ว
อุ้ย มันงับได้โอเคงับได้แล้วก็เสียบปลั๊ก
เรามาลองแอบเปิดดูกันนิดนึงไหมอึชนี่ ว้าตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แบงค์ไปสามวินะครับ
ไหนขอเคลียร์ดูหน่อยน้องเขาติดกันออกมาเป็นวาฟเฟิลเปล่าเออมันไม่รวมกันเป็นวาฟเฟิลแต่มันเป็นหมีปิ้ง
ระหว่างที่เช้งเช็ดกระทะรอบใหม่ล็อกมีไอเดียที่จะทุบโอริโอนะครับให้ละเอียดกว่าเดิมแล้วคราวนี้เราจะลองเอาเข้าไปในเครื่องทำวาฟเฟิลใหม่ครั้งหนึ่งดูซิว่าเขาจะออกมาเป็นวาฟเฟิลได้ไหมนะครับ
โคล่ามาร์ทด้วยเราทุบเหมือนกัน
ใช่ใช่เดี๋ยวทยอยทุบทีละอันนะครับทาดา
เอ อย่าเพิ่งตกใจทำไมมันเหมือนขี้ดินขนาดนี้นะคะก็เราทำการตำปุยปุยำให้น้องเละแล้วใช่ปะเราเติมนมเข้าไปด้วยนิดหนึ่งเพราะว่าเรามีความเชื่อมั่นว่าน้องนมนั้นจะเป็นกาว
ก็เลยหน้าตาเป็นอย่างนี้ทั้งสองอันนะครับดูดิเป็นดิน
ใช่ คือเราอยากให้น้องเขาออกมาเป็นวาฟเฟิลที่หยิบได้อะ
อ่ะ
ลองดูแล้วกันนะลงไปเป็นลูกไอติมอย่างนี้เลยแล้วกันบุช
ลบตรงกลางนะฮะ
เราจะพยายามแบบไก่เกลี่ยให้เขากระจายทั่วๆหน่อยแล้วกัน
เอิ่ม
มัน
เอิ่ม
มันเหมือน
ก่อนนั่นแหละครับทุกคนแต่ว่าไม่เป็นไรเราจะทำเป็นวาฟเฟิลเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะงับเขานะ
อ่า
อ่ะ
มาภาวนากันว่ามันจะรอด
อืมไป น่าจะงับง่ายแล้วล่ะคราวนี้
โอ้นิ่มเลยควันมาขอดูหน่อยแล้วกันนะ อุ้ยร้อนร้อนว้า
โว้ โว้
มันไหม้หรือเปล่าคุณมองไม่ออกเลยดึงปลั๊กก่อนดึงปลั๊กก่อน
เราจะลองแงะออกมาทุกคน
มันมันเริ่มเย็นตัวระดับหนึ่งแล้วขอลองดูก่อนลองจากอันนี้ก่อนแล้วกันเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยสามารถไหม
feel น้องเขาเหมือนบราวนี่เลยว่ะล็อกเฮ้ยอ่ะ
เฮ้ย
นี
อ่่า
ส่วนนี้ก็
ไม่ดู
อย่าไปดู
อ่าอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
ของง่ายนี่ก่อนเจอมาแล้วมาแล้วน้องดำมาเมี่ยม้ส่วนรสชาตินั้นเหรอ
โอ
เฮ้หน้าที่ของแก สีน้องเนี่ยดำพอๆกับสีเสื้อแกเลยล็อก
อืมดำมากก็โอริโอไง
อ่าส่วนอันนี้โคอาล่ามาร์ท
นี่โคอาลามาชิมอันไหนก่อนดี
แล้วแต่เลยแกอยากกินอะไรก่อน
เอาโอริโอไม่เอาโคลามา
อะไรของมึง
โคลามาโคลามา
โคอาล่ามาร์ทวาฟเฟิล
โหเสียงสั่นด้วย
วาฟเฟิล
ไป
เฮ้ยมีเสียงกรอบด้วยอ่ะมันไหม้ปะวะ
ยังไม่ไหม้แต่เกรียมนิดหน่อย
แปลว่าเกือบไหม้
ดีมากทุกคนอร่อยรสชาติเหมือนบราวนี่ที่แบบเป็น fudge บราวนี่ที่แบบเคี้ยวหนึบหนับอะ
จริงเหรอ
ดีมากเลย
อ่าเราให้ทุกคนดูก่อนว่าเราใส่นมวันนี้ลงไป
อืม
นี่เราใส่นมคนนี้นะคะเข้าไปนิดนึงประมาณสองช้อนโต๊ะแต่ขึ้นอยู่กับปริมาณอะ
กรอบ กรอบนอกนุ่มในอร่อยมาก
จริงเหรออ่ะละโอริโอโอริโอโอโลอีโอโลอี
โอโลอีโอโลอี
ถึงแม้หน้าตาจะน่ากลัวไปหน่อย
โอโลอีเหมือนขี้หมาแห้งมาก
<laughs> โดนรถทับ
หนึ่งสองสาม
โหเสียงกรอบนั้น
ฟินเลย
มันเป็นยังไง
เมื่อคุณทำแบบนี้แล้วคุณจะได้บราวนี่โอริโอกับบราวนี่โคอาล่ามา
จริงเหรอ
ที่กรอบนอกนุ่มในอร่อยมากไปลองทำกันดู
แต่แต่แกต้องผสมนมนะถ้าไม่ผสมนมมันจะไม่มีกาวเชื่อม
ใช่
แกเอาไอ้พวกนี้มาบี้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 แล้วก็ผสมนมสักช้อนโต๊ะก็ได้สองช้อนโต๊ะก็ได้
ถ้าไม่ผสมนมมันจะเป็นแบบครั้งแรกที่เราทำอ่ะ
เออมันจะเกรียมๆอย่างนั้นอะ
มันจะร่วนซุยมากมาเรายังไม่หมดแค่นั้น list ของขนมเรายังมีอีกไปดูอันต่อไปเลยทุกคน
อย่างต่อมาพูดเลยว่าอันนี้เราก็เสียวเหมือนกันว่าจะพินาศหรือเปล่า จานมัชเมลโล่ คือหลายๆคนน่าจะเคยกินมัชเมลโล่ปิ้งกันแล้วใช่ปะที่แบบเอาไปปิ้งแล้วข้างนอกมันจะกรอบๆอ่ะเออเราเลยอยากรู้ว่าถ้าเอามาทำเป็นวาฟเฟิลมันจะกรอบๆไหม
อืมหรือว่ามันจะละลายติดวาฟเฟิลไปแบบเยลลี่หมีอะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่มันจะเละเทะหรือมันจะอร่อยมาลองกันเอาไงดีเราจะจัดเรียงน้องเขาแบบเป็นแนวนี้ไหมอ่ะลองดูบุ๊บบุ๊บอย่างนี้แล้วกัน
อ่า อีกแถวนึงไหมพอดีเลยหกอัน
อ่า น้องอย่าทะลักออกมาข้างนอกแล้วกันโอเคไหม
อ่าโอเค
ไปแล้วนะน้องน้องมันจะวิ่งหนีปะวะ
งับแบบด้วยความรวดเร็วแล้วด้วยว่า
เฮ้ยไป อันเนี้ยเนี่ยเราจะต้องจับตาดูเป็นพิเศษล็อกเพราะมันไหม้เร็วมาก
เราต้องเตรียมจมูกเราให้ดีนะครับเพราะเมื่อไหร่ที่เราได้กลิ่นแห่งความไหม้แล้วเนี่ยเราต้องรีบเปิดเลย
หรือถ้าควันมันเริ่มขึ้นคือแบบห่อไม่นะน้องอย่าออกมาน้องอย่ากูเช็ดยากอ้า ล็อกทิชชู่ เปิดก่อนเถอะเปิดก่อน
เฮ้ยเปิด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 
ให้มันบานขนาดนี้อ่ะ
โอ้
แกเราใส่ไปแค่หกอันมันบานไปสองอันอ๋อแล้วมันก็ยู
โอ
แล้วมันก็ไหม้แล้วเออไหนๆก็ไหนๆแล้วเราขอลองชันสูตรน้องดูหน่อยนะคือประเด็นคือตรงเนี้ยติดแต่ตรงเนี้ยไม่ค่อยติดเพราะแบบเราลงน้ำมันไว้เว้ยดูดิ
้ ก็อันนี้ถือว่าปังนะครับปังปีหน้า
ปังปีหน้าเดี๋ยวเราลองทำแค่แบบอันสองอันไหม
เออนั่นสิใครวะบอกให้ทำหกอัน อีกแถวนึงไหมพอดีเลยหกอันหกอัน
อ่า
คนร้ายก็คือ คุณไงล่ะ
ครั้งนี้เราขอลองอันเดียวแล้วกันนะคะ
ครับเพราะมันบานมากนะครับ
ใช่อ่ะลองดูอันเดียวผมไม่รู้ว่าเขาจะบวมบานไปได้ขนาดไหนนะคะ
อืม อ่ะ ครับงับเลยครับ
ปิด เหงาเหงาคนเดียว ยื้อเอาแค่นี้พอ
เฮ้ยแล้วอันนั้นล่ะ
ขี้อันนี้คือไม่แต่นี่เราแบบเราลองแบบกึบแป๊บเดียวพอคือทุกคนคะน้องมัชเมลโล่เนี่ยไม่สามารถทิ้งไว้นานได้นะคะ
ปลอดภัยไหมอันเนี้ย
อันนี้ยังพอเป็นแบบมัชเมลโล่ปิ้งโอ้โหแต่หนืดมากแม่เอามาไงก่อนเดี๋ยวเราก็เย็นแป๊บนึงแล้วกันทำนานมากกว่าจะแงะออกมาได้ก็นานมากได้อันเท่านี้ค่ะทุกคนคะ
อันใหญ่มากกินแล้วน่าจะอิ่มแน่นอนนะครับเฮ้ยแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบกรอบนอกนุ่มในอยู่นะดูจาก texture ของมันดูดิ
น่าใช่
อ่ะชิมนะ
โอ้ มันกรอบแล้วมันยืดข้างในด้วยอ่ะ
อืมไอเปลือกกรอบๆข้างนอกอ่ะมัน crispy แล้วมันเป็นแบบกลิ่นคาราเมลเลยอ่ะเช้ง
แบบเหมือนลูกอมใช่ไหม
อืมมันเป็นกลิ่นคาราเมลเลยลองดู
อืมเฮ้ยอร่อย
อร่อยมากสุดยอด
เหมือนมัชเมลโล่ปิ้งอ่ะ
อืม หมดแล้ว
ข้อเสียคือมันมันชิ้นเดียวไม่พอมาถึงอันสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายนี้ต้องขอเวลาไปทำนิดหนึ่งเป็นอันที่ทุกคนเห็นที่ปกคลิปนั่นแหละขนมในตำนานที่ตอนนี้ทุกคนล้วนพูดถึงมันนะคะ Dalgona candy ขนมน้ำตาลแผ่นเกาหลี
ใช่แล้ว
ขอไปทำก่อนเราไปละลายน้ำตาลมาแล้วด้วยสูตรไมโครเวฟอ่ะใส่เบกกิ้งโซดาก่อนคือเราน่ะจะใช้วิธีผสมแล้วก็ราดลงไปในโมอันนั้นเลย
นี่
แล้วเราก็จะกึบเขาให้ออกมาเป็นวาฟเฟิลนะลองดูไปเลยอีผี <laughs> ไล่ผีทุกครั้งที่ทำวันนี้ เฮ้ยคราวนี้ไม่ไหม้เห็นเปล่าอู้แต่มันร้อนมากเลยอะ
อืมคราวนี้สีแบบว่า สีอ่อนมาก
คนให้ทั่วก่อนทั่วหรือยังซาร่าเดี๋ยวนะโอ้โหร้อนมากไม่ขนาดใช้ถุงมือแล้วเนี่ยจะพุม เบม
ใส่ sound effect ให้อีกแล้วว่ะ
น้องตัดต่อบอกโอ้ยปวดหัวครับพี่
พี่จะแย่งงานผมทำไมครับ
เพื่อ
อ่า
นี่เราทำการโรยเบกกิ้งโซดากันไว้ก่อนสูตรเดิมลองปั๊มเบาๆมันกู้ระเบิดเลยกูหนึ่งสอง
โอเค
นี่มันปั๊มหรือยังเนี่ย
เก้า
มันเตี้ยไปมันได้แค่นี้
มันเตี้ย มันไม่ถึงทุกคน
อ๋อโอเคโอเคความพองของน้องไม่ถึงน้องได้เท่านี้ไม่เป็นไรอย่างน้อยเรามีอีกด้านหนึ่งที่มันเป็นวาฟเฟิลแน่ๆรอน้องเย็นแล้วแงะออกมา ตึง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 น่ากลัวตรงนี้แหละทุกคนจะเอาออกมาได้ไหมตอนนี้เขายังไม่แข็งเต็มร้อยมันยังอุ่นๆอยู่
ดูดิ
มันติดดิ
ติดหนักมากอ่ะ
อ่ะเขาละสามปีเดี๋ยวเอาออกมาก่อนนะคะ แตกนิดนึงแตกนิดนึง
ไหน
แตกนิดนึงขอโทษ
โอ้ยแต่ก็ไม่เป็นไรน่ารักเหมือนวาฟเฟิลเลย
มันเป็นวาฟเฟิลดาโกน่าเดี๋ยวกูจะเสกดาโกน่าลอยขึ้นมาตรงนี้นะคะน้องตัดต่อ ในที่สุดดาวโกน่าวาฟเฟิล
เฮ้ยเจ๋งมากไม่คิดไม่ฝันมาก่อนว่าจะออกมาเป็นหนึ่งชิ้นได้ขนาดนี้มันเกือบจะแตกแล้วทุกคนดูนี่
ตอนแงะอ่ะได้ยินเสียงดังปักแล้วแบบใจหายอ่ะมาลองชิมดีกว่าเหรอ
นี่ขอกัดยอดที่มันยื่นออกมานี่ก่อนเลย
ฟันหัก
แข็งมากอืมดาวโกน่าที่มันไม่ไหม้รสชาติเป็นอย่างนี้นี่เอง
คือ luckytree อะตั้งแต่ทำมาคือดาวโกน่าแม่งไหม้ทุกอันเลย
คือไหม้น้อยหรือไหม้เยอะแค่นั้นเองนะครับแต่อันนี้คือแบบอยู่ใน stage ที่แบบว่ากำลังดีไม่ไหม้เลยโอ้โหหอมอร่อยมากหวาน
ชอบไหม
ชอบมากอันนี้เจ๋งมากเลยคือเป็นอีกหนึ่งไอเดียให้ทำดาวโกน่าที่แบบว่าหน้าตาออกมาน่ารักมากเลยนะครับ
ถือว่าวันนี้วาฟเฟิลของเราประสบความสำเร็จนะ เย้ถึงแม้จะทำยากทำเย็นไปหน่อยก็ตามแต่ว่าทุกอันก็ออกมาเป็นวาฟเฟิลได้นะ
แลกมาด้วยกับอะไรบ้างนะครับทุกคนสภาพของเครื่องทำวาฟเฟิลสภาพของจานสภาพของ
เอ่อให้ดูดีไหม
ต่างๆนะครับก็ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วอยากเป็นกำลังใจพวกเราก็สามารถทำได้ด้วยกัน
กด like กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
ครับนั่นแหละทุกคน
แล้วก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้น้องตัดต่อด้วยเพราะพรุ่งนี้น้องตัดต่อเข้ามาทำงานนะคะห้องจะกลิ่นตลบอบอวนไปด้วย
ครับก็จะแบบใครทำอะไรไม่ใครทำอะไรไม่
กินน้ำตาลเต็มห้องไปหมดนั่นแหละเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าอยากดูเราทำวาฟเฟิลอะไรอีกก็คอมเมนต์มานะคะ
เราจะได้หาสิ่งนั้นมาทำเป็นวาฟเฟิลให้ทุกคนได้ดูนะครับ
ใช่ช่วงนี้ luckytree อาจจะ comeback ดึงซีรีส์เก่าๆที่เราเคยทำแล้วไม่ได้ทำมานานแล้วอย่างเงี้ยกลับมาเพราะว่าเราก็คิดถึงเหมือนกันนะ
อืม มีหลายคนเรียกร้องด้วยอืม
ใช่ใครอยากดูอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้นะคะถ้าเราทำได้เราจะจัดให้นะ
ครับ เย่
ไปและบายบุย
บ๊ายบายวิธีเจอกันใหม่ได้คลิปหน้าครับ
มองไกลๆเนี่ยมันเหมือนเศษซากแต่เอาจริงอีโอริโอนี่มันอร่อยอยู่นะ
อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ท้าทายมากเพราะว่าในนี้มีทั้งของดีและของที่ไม่แต่ว่ามึงดูไม่ออก
อืม
<laughs> หยิบไปแจ็คพอตเจออันที่มันไม่นะครับ
แล้วจริงๆถ้าแกอยากจะแกะมันก็แกะได้นะเนี่ย <laughs> ไม่อยากแกะหรอ
ดูหน้าดูหน้าด้วยดูอารมณ์ด้วย